สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราตัวแทนจากนักเรียนกลุ่ม บี
วันนี้จะมานำเสนอละครในในรายวิชานาฏศิลป์ไทย เมื่อพูดถึงละครในแล้ว หมายถึงการแสดงรำที่ดำเนินเรื่องราวไปโดยตัวเอก คือผู้ชายเรียกว่าตัวพระ เพราะสมัยโบราณนั้นจะแสดงแต่เรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ซึ่งเป็นของกษัตริย์ ส่วนผู้หญิงจะเรียกว่าตัวนาง เช่นนางต่างๆ วันนี้เราจะมาเสนอยกตัวอย่าง การแสดงละคร นั่นคือละครในนั่นเองค่ะ
ละครในพบครั้งแรกในหนังสือบุญโอวาทคำฉันท์ ว่าด้วยเรื่องของการพรรณนาเรื่องอิเหนา ตอน ตอนลักบุษบาหนีเข้าถ้ำ แสดงให้เห็นถึงการแพร่หลายของละครในในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีงานสมโภชในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีการปฏิวัติการละครครั้งใหญ่ ดังที่กล่าวมาในประวัติของการละครห้าเรื่อง ทรงพระราชนิพนธ์เป็นต้นฉบับอย่างสมบูรณ์ถึงสี่เรื่อง แต่ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องท่ารำ เพิ่งจะมาพิถีพิถันในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จนถูกเรียกว่าเป็นยุคทองของละครใน
เรื่องที่ใช้แสดงละครในนั้นมีอยู่สี่เรื่อง ได้แก่ รามเกียรติ์ อุณรุท อิเหนา และดาหลัง เข้าใจกันว่าละครในสมัยเริ่มแรกเล่นกันแต่เรื่องรามเกียรติ์และอุณรุทเท่านั้น ใช้สำหรับเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ ผู้อื่นจึงไม่สามารถนำไปเล่นได้ ส่วนเรื่องดาหลังไม่ค่อยนิยมแสดงนัก ดังนั้นในสมัยรัตนโกสินทร์ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชนิพนธ์บทละครเรื่อง อิเหนาขึ้นใหม่ ละครในจึงนิยมแสดงเรื่องเดียว
เรื่องที่ใช้แสดงละครในนั้นมีอยู่สี่เรื่อง ได้แก่ รามเกียรติ์ อุณรุท อิเหนา และดาหลัง เข้าใจกันว่าละครในสมัยเริ่มแรกเล่นกันแต่เรื่องรามเกียรติ์และอุณรุทเท่านั้น ใช้สำหรับเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ ผู้อื่นจึงไม่สามารถนำไปเล่นได้ ต่อมาละครในไม่ค่อยได้เล่น ดังนั้น ในสมัยรัตนโกสินทร์นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนาขึ้นใหม่ ละครในจึงนิยมแสดงอยู่เพียงเรื่องเดียวนานๆ จึงจะมีผู้จัดแสดงเรื่องรามเกียรติ์และอุณรุทสักครั้งหนึ่ง บทละครในเป็นกลอนบทละครที่ผู้แต่งใช้ความประณีตบรรจงในการเลือกเฟ้นถ้อยคำมาร้อยกรองอย่างไพเราะและมีความหมายดี
ระยะการแสดงละครในจะแสดงภายในพระราชฐานเท่านั้น ในสมัยต่อมามีโอกาสที่แสดงละครในหรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงกล่าวว่าการเล่นละครในไม่ไม่ได้การเล่นรับงานเหมือนละครนอก เพราะละครในมักจะเป็นตัวละครที่มีบรรดาศักดิ์ ศึกให้สำหรับผู้รับเกียรติหรือเป็นแสดงดูกันเอง หรือแสดงในการ บำเพ็ญกุศล ระยะหลังไม่จำกัดสถานที่แสดงขอบคุณครับ
การแต่งกายในละครใน แต่งกายตามแบบแผนของกษัตริย์จริง ๆ เรียกว่า แต่งยืนเครื่องพระยืนเครื่องนาง หรือแต่งยืนเครื่องพระนาง
พากย์โหมโรงจนจบกระบวนเพลง เว้นเพลงวา เมื่อจะเริ่มแสดงละครจึงบรรเลงเพลงวา แล้วแสดงชุดเบิกโรงก่อน การแสดงชุดเบิกโรงมีอยู่สองแบบคือ เบิกโรงด้วยระบำ ปัจจุบันที่ยังคงอยู่คือชุดเบิกโรงปะเลง เบิกโรงรำดอกไม้เงินทอง เบิกโรงอีกประเภทหนึ่งคือ เบิกโรงด้วยการแสดงสั้น ๆ เบิกโรงวสันตนิยาย พวกรามสูร เมขลา จากนั้นจึงจับเรื่องใหญ่
เน้นกระบวนการท่าที่ร่ายรำงดงาม สอดประสานกับการขับร้องเพลงและเสียงดนตรีที่มีจังหวะช้า ไม่มุ่งเน้นการดำเนินเรื่อง ยึดถือขนบธรรมเนียม การอาบน้ำแต่งตัว การจัดทัพตรวจพล การชมความงามของพาหนะ การชมรถ การกราบความงามของธรรมชาติ
ส่วนเรื่องส่วนมากที่เอามานำแสดงนั้นมีอยู่สามเรื่องได้แก่ อิเหนา อุณรุท และก็รามเกียรติ์ครับ
เรื่องราวและขั้นตอนการแสดงละครใน ล้วนแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของสังคมราชสำนักในอดีต เป็นบันทึกจารีตประเพณี อาทิ ระเบียบประเพณีของพระราชพิธีต่างๆ มหรสพสมโภช การแต่งกายของผู้คน อาหารการกิน การจัดทัพ การจัดขบวนแห่แหน การเจรจาในการทูต ถือเป็นบันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ผู้ศึกษาในศาสตร์ต่างๆ สามารถใช้เป็นฐานข้อมูลได้อย่างดี
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ